จับตาพายุเข้าไทยปลายเดือนกันยายนนี้ ก่อนรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมด เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมง หย่อมความกดอากาศต่ำก่อเกิดที่บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ และยังคงมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และพายุยังมีการเคลื่อนตัวจากตะวันออกมายังตะวันตก ผ่านทางตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์ มาจนถึงตอนบนของประเทศเวียดนามและประเทศลาว ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา เวลา สิบสองนาฬิกาตรง พายุเริ่มก่อตัวชัดเจน ด้วยความแรง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เวลา หกนาฬิกาตรง ความแรงของพายุเริ่มมีปริมาณเพิ่มขึ้น ความเร็ว สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในวันเดียวกัน เวลา สิบแปดนาฬิกาตรง ความเร็วของพายุยังมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เวลา หกนาฬิกาตรง ความเร็วสูงสุดของพายุที่ทำได้นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฟิลิปปินส์อยู่นะครับ ในวันเดียวกัน เวลา สิบแปดนาฬิกาตรง พายุเริ่มมีความรุนแรงมากขึ้น อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเคลื่อนจากตะวันออกมาตะวันตกครับ เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เวลา หกนาฬิกาตรง ความแรงของพายุยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความแรงพายุ แปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันเดียวกัน เวลา สิบแปดนาฬิกาตรง ความรุนแรงของพายุยังคงเพิ่มกำลังอย่างต่อเนื่อง เป็น หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอยู่ทางตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์แล้ว เช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน เวลา หกนาฬิกาตรง พายุยังมีความรุนแรงต่อเนื่อง และพัดผ่านจากตะวันออกมายังตะวันตกที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในวันเดียวกัน เวลา สิบแปดนาฬิกาตรง ความรุนแรงของพายุยังคงเพิ่มต่อเนื่องนะครับ ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง เช้าวันที่ ยี่สิบหก กันยายน เวลา หกนาฬิกาตรง พายุมีกำลังอ่อนตัวลงเล็กน้อย ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันเดียวกัน เข้าสู่ช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกาตรง พายุเริ่มมีการอ่อนตัวลง สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลาประมาณตีสาม พายุมีความรุนแรงขึ้น ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพายุอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม และในวันเดียวกัน เวลา สิบแปดนาฬิกาตรง พายุมีกำลังอ่อนตัวลง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบบจำลองที่ท่านเห็นเป็นแบบจำลองการพยากรณ์อากาศของพายุลูกหนึ่ง อาจมีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะครับ